พูดคุยกันนะคะกับคุณแชมป์พงศ์พัฒน์ ค้ำชูจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จะบอกโอ้พอคุณแชมป์เปิดมาเสร็จปุ๊บไม่ทันละจะ short ตอนนี้ไม่ทันละ
<laughs> ใช่ครับ มันต้องศุกร์ที่แล้วศุกร์ที่แล้วมันมีจังหวะที่แบบ ตลาดเนี่ยเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับ
อืม
แล้วก็ไปเกิด bearish divergence พอดี เวลาเปิดกระโดดเนี่ยไอ้ gap ตรงนี้มันคงไม่ใช่ break away นะเป็น gap ธรรมดา มันก็เลย
อืม
ตอน short ต้อง short ตอนสัปดาห์ที่แล้วมากกว่านะแต่สัปดาห์นี้เวลามันถอยลงมาเนี่ยนะครับ ภาพใหญ่ก็ยังเป็น sideway up แหละ ผมก็เลยคิดว่า ใกล้ๆ825เนี่ยมันคงไม่ใช่จังหวะในการ short แล้วแหละนะครับอาจจะเป็นจังหวะในการรอฝั่ง
อืม
long ด้วยซ้ำนะถ้าเราเห็นแตะแนวรับแล้วมีสัญญาณการกลับตัวครับ
เพราะว่าจริงๆอ่ะตอนที่เขาเบรกขึ้นไปคุณแชมป์เบรก830ขึ้นไปอ่ะตอนนั้นอารมณ์ของตลาดอ่ะอาจจะไม่ได้มีใครมองว่ามันจะเป็นจังหวะในการ short ไงทุกคนบอกว่าโหมันมี new high ใหม่มันมีต้านใหม่ มันมีเขาเรียกอะไรมันมี
ครับ
new high ใหม่ทุกคนก็ไป follow long กันตรงนั้นแต่กลายเป็นว่าพอ follow long ตรงนั้นอาจจะติดเลยนะคะ
ครับใช่ครับคือจุดนั่นแหละนะเป็นจุดที่เราพยายามเน้นย้ำนักลงทุนเสมอว่า เวลาดูตลาดเนี่ยอย่าดูแค่ตลาดอย่างเดียวนะครับพยายามดูไส้ในด้วยบางทีมันหลอกเราที่ตัวของ ไส้ในนะอันนี้เป็นชาร์ตที่ผมทำไว้ตอนช่วงเช้าวันศุกร์นะที่ผมเห็นราคาเนี่ยเปิดกระโดดขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับรอบตอนเดือนกรกฎานะครับคือคนเนี่ยชินตอนภาพกรกฎาที่ว่า
เออมัน
ราคาเนี่ยเบรกแนวต้าน
เดี๋ยวไม่ตามเดี๋ยวไม่ทันไงคุณแชมป์ตอนนั้นอะรอบนั้นอะ
ใช่ไม่ตามไม่ทันเลยนะครับคือแบบเบรกแล้วแบบพุ่งขึ้นไปยาวเลยนะครับเราเรียกว่าการเบรกแบบพุ่งไปยาวเนี่ยคือการเบรกแบบไม่มี
อืม
pullback นะครับแต่รอบเนี้ยเรามองว่าไม่ใช่มันไม่เหมือนกับรอบตอนเดือนกรกฎาที่เบรกแล้วไปเลยอันนี้จะเป็นการเบรกแล้วมีจังหวะย่อเป็นระยะมากกว่านะครับจุดแตกต่างอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ที่ไส้ในนะครับ เบรกเหมือนกันแหละแต่ตัวไส้ในจะเห็นว่าหุ้นที่ทำ new high เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นนะครับเนี่ยสังเกตตรง ล่าสุดเนี่ยหุ้นที่ทำ new high อยู่ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะครับรอบที่แล้วเนี่ยสังเกตเส้นสีฟ้านะครับยิ่งเบรกยิ่งขึ้นยิ่งเบรกยิ่งขึ้นอันนี้คือเบรกแต่ว่าหุ้นที่ทำ new high เนี่ยกลับหายไปด้วยซ้ำมันเลยเป็นการขึ้นคนละแบบกันรอบเดือนกรกฎาคมเป็นการขึ้นแบบ broad base นะครับขึ้นแบบแทบจะทุกกลุ่มเลยแต่รอบนี้จะเป็นการขึ้นแบบเวียนกลุ่มมากกว่านะครับคือขึ้นไปกลุ่มนึงแล้วก็วนมากลุ่มนึงอย่างเงี้ยขึ้นไปเราเลยคิดว่าอย่างเงี้ยกลยุทธ์ในการเล่นมันจะไม่ใช่เรื่องของการ break out มันจะเป็นเรื่องของการแบบรอจังหวะย่อแล้วค่อยเข้าซื้อครับ
อืมแต่ว่าแนวโน้มก็มันยังคงเป็นขาขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นแนวโน้มใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นการกลับมายืนเหนือเส้น200วันได้แล้วนะครับแล้วก็
อืม
confirm แล้วด้วยนะครับหุ้นในไส้ในเนี่ยเกิน 50% ละที่กลับมายืนเหนือเส้น200วันนะครับดังนั้นก็ทั้ง
มันก็ อืม
ยืนเส้น200แล้วก็หุ้นส่วนใหญ่ก็ยืนเส้น200ได้ละก็เลยภาพใหญ่เนี่ยเป็นภาพของการขึ้นแล้วล่ะแต่แค่การขึ้นอาจจะมี detail นิดนึงที่ว่ามันอาจจะไม่ได้ขึ้นต่อเนื่องมันจะเป็นขึ้นย่อขึ้นย่อนะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นซีรีส์ยูจังหวะที่เราคุยกันนะตอนนี้ไม่ใช่จังหวะในการ short แล้วแต่ว่าใครที่
ใช่ครับ
short มาตั้งแต่วันศุกร์ใกล้จุดในการทำกำไรเพราะว่าคุณแชมป์มองว่ามันไม่น่าจะลงลึกแล้ว
ใช่ครับก็แถวประมาณ825นี่แหละนะครับก็จะเป็นจุดในการ
อืม
take profit แล้วก็ กลับมาเล่นฝั่ง long อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่แบบอยากรอดูชัวร์ๆเนี่ยก็อาจจะดูพวก candlestick ประกอบก็ได้นะครับว่าโอเคถ้าแตะกรอบล่างเนี่ยอย่างรอบที่แล้วแตะกรอบล่างปุ๊บก็มี candle กลับตัวเนี่ยโชว์แท่งหนึ่งก่อนแตะกรอบล่างปุ๊บมี
อืม
candle กลับตัวแท่งหนึ่งก่อนเนี่ยเราก็รองั้นก็ได้นะครับเราอาจจะรอดู825เนี่ยมี candle กลับตัวหรือเปล่าถ้ามี candle กลับตัวเราก็จะได้ซื้อแบบสบายใจมากขึ้นครับ
อืมคุณแชมป์แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุด825อันนี้ถามเผื่อ เรา follow short ตรงนั้นอีกทีหนึ่งได้ไหม
ผมคิดว่าผมยังไม่อยาก aggressive ในฝั่ง short มากเท่าไหร่เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นภาพของการ
อืมภาพมันเป็นขาขึ้นแล้วเนาะ
long นะ ใช่ครับดังนั้นเวลาถ้าเกิดหลุดไอแนวรับแรกเนี่ยเราอาจจะไปรอ long แนวรับที่2ก็ได้นะครับซึ่งแนวรับที่2จะลึกหน่อยก็คือประมาณช่วง815นะก็จำง่ายๆคือ825แนวรับแรก815แนวรับถัดไปนะครับแนว long แนวรับไหนดีก็ไปดู
815 อืม
candlestick แหละว่ามันกลับตัวที่แนวรับไหนก็ long ที่แนวรับตรงนั้นครับ
อืมอันนี้จำเป็นที่จะต้องวางแผนให้สอดคล้องกับเทรนด์เพราะว่าเมื่อกี้นี้จำได้ไหมคุณผู้ชมเพราะคุยกับคุณแชมป์ว่าเรามองว่ามันเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นการย่อ long จะเป็นกลยุทธ์หลักของเรายกเว้นว่ามันจะขึ้นไปชนที่เป็นแนวต้านสำคัญอาจจะเปิด short สั้นๆทำกำไรแล้วก็ปิด อันนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่า TFEX มันมี leverage นะ ก็จะสามารถลงทุนได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนั่นแหละแต่ว่าพอเทรนด์เป็นแบบไหนเราก็อาจจะต้องกำหนดกลยุทธ์ฝั่งนั้นมากสักหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับตัวของฟิวเจอร์เนาะมาดูที่ทองคำบ้างคุณแชมป์
สำหรับตัวของทองคำนะเราจะเห็นว่าช่วงหลังๆนี่ก็เริ่มจะนิ่งๆไปนะครับที่ขึ้นมาเนี่ย
รอเฟดแน่ๆเลยเนี่ย
ช่วง ใช่ครับก็อาจจะรอเฟดแหละนะครับแต่จริงเราก็มีทำสถิติตัวหนึ่งขึ้นมานะครับคือวันที่9เนี่ยผมเห็นว่าราคาทองคำเนี่ย ขึ้นไปแรงมากแล้ววันนั้นเนี่ย RSI เนี่ยเกือบจะ80เลยนะครับผมก็รีบไปทำสถิติให้นักลงทุนดูเลยว่า ถ้า RSI ขึ้นไปแตะ80เนี่ยภาพมันจะเป็นยังไงต่อนะครับเราจะเห็นเลยว่าเวลาแตะ80แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการแบบซึมๆซะมากกว่านะครับตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยมันเคยขึ้นไปแตะระดับ 80 เนี่ยประมาณ 33 ครั้งนะครับ 33 ครั้งเนี่ยขึ้นต่อแค่ 13 ครั้ง แล้วย่อตัวลงมาเนี่ย 20 ครั้งนะครับก็จะเห็นว่าโอกาสขึ้นต่อมันแค่ 40% ส่วนโอกาส อาจจะพักตัวลงเนี่ยมันประมาณ 60% เราก็เลยคิดว่าทองคำเนี่ยช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงของไซด์เวย์นะแต่สถิติตัวนี้ทำวันพุธนะครับก็แปลว่า ครบ10วันก็จะประมาณวันพุธนะครับก็แถวประมาณ ก่อนการประชุมเฟดพอดีนะครับดังนั้นช่วงนี้ก็สถิติก็สอดคล้องกับเรื่องพื้นฐานแหละว่าคงไปรอเรื่องของเฟดนะตอนนี้ก็เป็นการไซด์เวย์รอไปก่อนครับ
ค่ะแต่ว่า20ที่เป็นการพักตัวคือยังเป็นการพักตัวบนแนวโน้มขาขึ้น
ใช่ครับคือไม่ได้พักแรงนะครับสังเกตตรงเส้นสีเหลืองนั่นนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับจะเห็นว่ามัน มันแบบ return เนี่ยเฉลี่ยโดยรวมมันคือศูนย์นะครับก็คือว่า น้ำหนักของการลงเนี่ยมันไม่ได้ลงแรงนะครับมันก็เลยไม่ได้น่า short ขนาดนั้นคือเราแค่เตือนว่าโอเคแถวนี้อาจจะไม่ใช่จุดในการน่าซื้อเท่าไหร่นะครับก็คือภาพใหญ่เป็นการพักตัวในขาขึ้นมากกว่าถ้าผ่านสถิติตรงนี้ไปได้เนี่ยถ้า test ไปไกลกว่านี้นี่ผม test ไปแค่10วันคือถ้าเกิด test ไป30วันเนี่ยมันยังขึ้นต่อนะครับดังนั้นก็ผ่านช่วง10วันแล้วก็ค่อยไปรอจังหวะซื้อก็ได้ครับ
อ่า ค่ะผมก็จะมีจังหวะในการพักตัวที่นานพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะคุณแชมป์ถ้าอย่างนี้ณวันนี้สัปดาห์นี้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเราจะเห็นการเคลื่อนที่แบบ sideway ออกข้างๆในกรอบแคบมากๆเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
แคบมากครับ เราก็จะเห็นว่าราคาก็แกว่งแกว่งไปแกว่งมา
เราจะหาจังหวะในการพักตัวแค่ไหนดี
ครับก็จริงถ้าเกิดเราดูเนี่ยมันก็รอบที่แล้วมันก็มีแนวรับที่ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะสัปดาห์ที่แล้วจะมี2จุดที่มันลงไปแล้วยืนได้เนี่ยก็ประมาณ 3,620 นะครับตรงนั้นก็จะเป็นโซนของแนวรับนะคือเมื่อเช้าเนี่ยก็ลงมาเกือบถึงเหมือนกันแต่ตอนนั้นตลาดเรายังไม่เปิดนะครับช่วง8โมงเนี่ยลงไปถึงประมาณ
อืม
3626 นะครับก็มองประมาณ 3620แหละเป็นตัวในการไปเปิดลองได้ครับ
อืมรอบนี้มีโอกาสเบรกไหมคุณแชมป์
ก็ยังถือว่ามีโอกาสเบรกอยู่นะครับแต่ว่าเวลาเบรกขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้ตัว RSI เนี่ยมัน จะค้าง overbought เนี่ย นานนิดนึงดังนั้นเวลามันค้าง overbought นานนิดนึงเวลาเบรกไปเนี่ยเราจะไม่สามารถแบบซื้อแล้วแบบถือเฉยๆได้ละมันต้องเป็นจังหวะแบบแนวเทรดมากกว่าคือซื้อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่เราก็ต้องคอยเช็คดูว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่าถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็ต้องรีบขายเลยมันไม่ใช่จุดแบบซื้อถือเหมือนกับตอนที่มันเริ่มเบรกแนวต้านใหญ่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเบรกแล้วเราซื้อถือได้แต่ถ้าเบรกตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบเบรกแบบแนวสั้นๆมากขึ้นก็อาจจะไว้เล่นเบรกแบบสั้นๆมากกว่าที่จะเป็นจุดในการซื้อถือยาว
เออ อืม ค่ะ เออ เออแล้วจะดันยืน overbought อยู่ซะนานเลย
<laughs> ใช่ครับนี่ก็
คือต่อให้เขา sideway ค่อนข้าง OISI ก็ไม่ยอมพักลงมาเลยนะคะ
ใช่ครับ RSI ก็ออกข้างมาสักระยะหนึ่งเลยนะเพราะว่าการพักตัวของราคามันไม่เยอะพอที่ทำให้
อืม
RSI เนี่ย
อืม
หลุดลงมาด้วยนะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับก็มีช่วงที่เล่นง่ายๆคือสัปดาห์เดียวที่มันตอนเริ่มเบรกขึ้นมานะตลาดสมัยใหม่เนี่ยมันก็เลยเป็นจุดที่เราต้องพยายามดูตลาดไว้คือบางทีพลาดไปสัปดาห์เดียวเนี่ยก็
เออ
กลายว่ากลับมานิ่งอีกครั้งหนึ่งก็เล่นยากอีกแล้ว
ค่ะ กับใครที่ hold position มาแล้วกำไรมาเลยค่ะเนี้ย จังหวะที่เขาจะต้อง take profit
ก็จริงๆใช้ trailing stop แหละนะครับคือถ้าเกิดเราเล่นจากขาเนี่ยขึ้นมาได้ตอนที่เริ่มเบรกเนี่ยอันนี้ราคาปิดเบรกนะครับเราก็พยายามยก
อืม
low มาเรื่อยแหละตอนนี้ผมมองว่า stop loss เนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับไอ้ที่มัน low ยาวๆตรงนี้ประมาณ 3,515 เนี่ย
3,500 ค่ะ
เป็น trailing stop อยู่นะเดี๋ยวเราก็รอหาใหม่ว่าเดี๋ยวว่าถ้าเกิดมันเริ่มมีการแบบเห็น low ใหม่ก็ยก stop loss ขึ้นมาตามเรื่อยๆสำหรับคนที่เล่นมาจากรอบที่เริ่มเบรกครับ
อืมเพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้อยู่3,604 3,640 3,650ไป stop 3,055มันไม่ไหวนะคุณแชมป์ ต้องเลื่อนขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ คือถ้าเกิดคนที่มาซื้อตรงเนี้ยนะครับ stop ตรงเนี้ยไม่ไหวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ซื้อมาจากตรงเนี้ย
อืม
stop เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมันยังโอเค อยู่นะครับ
ค่ะแต่ว่าคุณแชมป์ว่ามันจะมี sell on fact ไหมการประชุมหลังการประชุมเฟด
เนี่ยก็มันก็พูดยากแต่มันก็มีโอกาสเหมือนกันคือตอนเนี้ยเขาไม่ได้เก็งกันหรอกนะว่ารอบนี้จะลดไม่ลดคือทุกคนรู้แล้วว่าลดนะครับแต่ประเด็นคือว่า
ค่ะ
มันจะลดต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดเฟดบอกว่า
อืม
ลดแค่นิดเดียวแหละนะครับไม่ลดต่อเนื่องมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราอาจจะเห็น sell on fact นะมันขึ้นกับโทนว่าไอ้ครั้งหน้าๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับจะลดเร็วแค่ไหนมากกว่า
อืมอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการลงทุนในทองคำนะคะเพราะตอนนี้เรายืนกันอยู่ในจุดที่สูงที่สุด
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ก็เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะและยิ่งมีอีเวนต์ใหญ่ในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะดูที่ค่าเงินหน่อยค่ะค่าเงินบาท
ครับก็ค่าเงินสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นจังหวะพอดีเลยนะครับเพราะว่าหลุดลงมาเนี่ยตอนวันจันทร์พอดีเลยวันนั้นเราหยิบแบบภาพรายสัปดาห์ด้วยซ้ำเพราะว่าภาพรายสัปดาห์เป็นภาพใหญ่ที่หลุดนะครับดังนั้นใคร short มาแถว32เนี่ยตอนหลุดวันจันทร์เนี่ยก็สบายใจแหละนะครับคือตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 31.75 ก็พยายามถือ Let Profit Run ไป ส่วนคนที่อาจจะไม่กล้า short ตอนวันจันทร์อย่างเงี้ยก็เราคิดว่า อาจจะไม่ได้เหมาะกับการ short ตามยกเว้นว่ามันจะมี rebound สักทีหนึ่งไปแถว32เนี่ยค่อยไป
อืม
short ได้นะครับส่วนคนที่ short มาแล้วก็โฮไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการที่มันทำ low ในรอบ4ปีก็อาจจะมีแนวโน้มที่เป็นเชิงแข็งค่ามากกว่า
อืมเพราะว่าช่วงสั้นๆอาจจะมีการ rebound กลับได้ใช่ไหมคะดูจาก RSI แล้ว
อาจจะมี rebound กลับไป test รอบหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าเวลาเราเห็นการเบรกเลือกทิศทางเนี่ยมันก็มี2แบบละเบรกแล้วไปเลยกับเบรกแล้วขึ้นไป
อืม
test ทีหนึ่งนะครับซึ่งโอกาสมันก็พอๆกันนะครับดังนั้นก็อาจจะมีจังหวะแบบ rebound กลับขึ้นไป test สักทีหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะคุณแชมป์อิงกับดอลลาร์ตัวหลักเนี่ย
สำหรับตัวของ Dollar Index เนี่ยนะครับ Dollar Index ก็ยังแบบจ่อๆตรงแถวแนวรับอยู่แหละนะครับ ว่ามันจะไปทางไหนแต่ดอลลาร์เนี่ยจะเห็นว่าถ้ามันหลุดเนี่ยมันยังไม่ได้หลุดแบบ low ขนาดนั้นเพราะว่าสมมติถ้าหลุด39 97.3เนี่ยมันก็ยังไปมี 96.4
96 อืมอืม
รออยู่นะครับคือดอลลาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบอ่อนค่าอะไรแบบแรงขนาดนั้นนะครับมันอ่อนค่าแบบลงเป็นทีละ step มากกว่ามันก็เลยทำให้ตัวเงินบาทที่แข็งเนี่ยตอนที่หลุดวันจันทร์เนี่ยจะเห็นว่าหลังจากนั้นมันก็นิ่งๆนะครับเพราะดอลลาร์มันไม่ได้แบบหลุดขนาด
อืม
new low คือถ้าเกิดบาทเนี่ยทำ new low รอบ4ปีนะครับแล้วดอลลาร์ก็ทำ new low ในรอบหลายๆปีอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนั้นเนี่ยคงแข็งยาวแบบเร็วๆเลยแต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่า
อืม
บาทแบบหลุดไปละแต่ดอลลาร์มันยังแบบมีแนวรับ
อืม อืม
ซ้อนอยู่อีก2ที่อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นแบบลงแล้วก็มี rebound แล้วค่อยลงอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะเอาแปลว่าค่าเงินบาทตอนแข็งค่าก็จะมีจุดในการได้พักหายใจบ้างถ้าอิงกับดอลลาร์นะคะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นที่ผ่านมาทุกคนบอกว่าพอหลุด32ไม่มีจังหวะเลยผู้ส่งออกไม่มีจังหวะหายใจเลย แข็งค่าเร็วเหลือเกินนะคะอ่ะเมื่อกี้เราเห็นตัวของ SET 50 ไปแล้ว ตัวของ Single Stock Future มีตัวไหนที่ทำทรง สวยๆสอดคล้องกับฟิวเจอร์ไหมคะ
ครับเราก็พยายามอยากได้หุ้นพวกแบบโซนล่างๆมากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดตลาดหุ้นมันจะปรับตัวขึ้นเนี่ยเราก็อยากเห็นหุ้นที่แบบหุ้นใหญ่ๆที่มันอยู่ต่ำกว่าเส้น200เนี่ย ค่อยๆดันขึ้นมานะครับจะเห็นว่าหุ้นใหญ่หลายๆตัวเนี่ยเกินเส้น200ไปแล้วล่ะแต่ตัว BDMS เนี่ยยังถือว่าต่ำกว่าเส้น200อยู่เลยนะครับคือผมคิดว่าราคาแถวมัน21
อืม ค่ะ
บาทอย่างเงี้ยก็ยังถือว่าเข้าซื้อโดยไม่เสียเปรียบนะเพราะหลายๆตัวเนี่ย เรามาซื้อตรงเนี้ยคนอื่นเขาได้กำไรกันไปเยอะแล้วไม่รู้ว่าจะขายใส่เราตรงไหนแต่ตรงเนี้ย BDMS เนี่ยผมว่า ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าซื้อตรงเนี้ยต้นทุนมันไม่ได้เสียเปรียบใครสำหรับ
อืม
BDMS ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นหุ้นงานล่าง MACD สวยเชียว
ใช่ครับ
ค่ะเอาก็ติดตามด้วยคุณผู้ชมก็ทำแผนเพิ่มเติมด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแชมป์มากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ